แต่แล้วผมก็ขึ้นรถไฟฟ้ามามาลงสถานีหวังต้าเซียนตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดหวังต้าเซียน หรือ เขาอ่านไงภาษาจีนวงต้าเซียนวงต้าเซียน เข้าตรงไหนวะ มาถึงตอนเช้าครับคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่เห็นไหม มีชาวฮ่องกง คนแก่ๆเขามาไหว้กันข้างนอกมาไหว้พระเขาไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ โอ้ตึกราแถวนี้ก็เยอะมาก พูดง่ายๆมันเป็นสลัมลอยฟ้าว่ะ สำหรับที่นี่ เออ เดี๋ยวเข้าไปดูวัดกันดีกว่าครับ มาถึงตอนเช้านะครับอากาศปลอดโปร่งที่จริงผมตื่นแต่เช้าแล้วนะ ผมไปหลงทิศหลงทางอยู่หลายที่ ธรรมดาของเรานะครับคนเรามันก็ย่อมมีครั้งแรกถ้าไม่มีครั้งแรกมันก็ไม่มีครั้งต่อไป มันเป็นประสบการณ์ชีวิตชีวิตหนึ่งเรามีครั้งเดียว ใช่ไหมพี่น้อง โอ้ เห็นไหมครับภาษาไทยชัดเจน ห้ามเข้าครับห้ามเข้าเห็นไหมครับ ภาษาไทยชัดเจนแสดงว่าคนไทยมาเที่ยวนี่ไม่มีระเบียบวินัยนะเนี่ย โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ เซียนทั้งหลายอยู่ท่ามกลาง หมู่ตึก ระฟ้าของความศิวิไลและทันสมัยของฮ่องกง โอ้ผมชอบภาพนี้มาก พระเจ้า โอ้คนเยอะมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาผมจะหนีไปที่อื่นก่อนแล้ว เห็นที่จะต้องจรละลีไปที่อื่นแล้ว เวลาเรามีน้อย ใช้สอยแบบประหยัด เฮ้ยห้องน้ำ เข้าน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อละตามไป